เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยต้องย้อนเวลากลับไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ที่ทั้ง fiixd วัน มิล โฟร์ แบง และชาวแก๊งเนี่ยได้ประกาศว่าเขาเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตที่ประเทศญี่ปุ่นเมืองโอซาก้า อย่างไรก็ตามครับใน story เราจะเห็นชาวแก๊งทุกๆคนไม่ว่าจะเป็น โฟร์ แบง วัน มิล fiixd ได้เดินทางขึ้นเครื่องบินไปพร้อมๆกัน หลังจากที่ทุกๆคนเนี่ยได้ไปถึงประเทศญี่ปุ่นแล้ว เราจะไม่ได้เห็น โฟร์ แบง ในรูปต่างๆอีกต่อไปเลย เหตุการณ์หลังจากนั้นครับจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยสงสัยมากขึ้นไปอีก เมื่อกลางคอนเสิร์ตทั้งสองวันในประเทศญี่ปุ่นนั้น ตัว โฟร์ แบง ไม่เคยขึ้นไปแสดงคอนเสิร์ตแต่อย่างใด ณ เวลานั้นจึงเกิดเป็นคำถามมากมายหลายๆทางขึ้นว่า โฟร์ แบง หายไปไหน เพราะเรื่องที่น่าตกใจหลังจากนั้นก็คือ แม้ว่าทางตัวศิลปิน วัน มิล fiixd Life for Donato จะกลับมาที่ประเทศไทยแล้ว เราจะเห็นได้ว่า โฟร์ แบง เนี่ยครับก็จะหายตัวไปเช่นกัน สื่อหลายๆสื่อหลังจากนั้นเริ่มจะออกมาตั้งคำถามถึงการหายตัวไปของ โฟร์ แบง ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ รวมไปถึงสื่อกลาง Facebook ที่ได้ออกมาโพสต์ไว้ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีข้อมูลกันว่า โฟร์ แบง ถูกจับติดคุกไปในข้อหามียาเสพติดประเภทเคตามีนไว้ในครอบครอง ข้อมูลเหล่านี้บวกกับความจริงที่ว่าตลอดเวลาเกือบครึ่งเดือนหลังจากที่ โฟร์ แบง หายตัวไป ทางฝั่งของศิลปิน วัน มิล เองก็ไม่มีข้อมูลใดๆออกมาทางสาธารณชน ให้เหล่าผู้ติดตามเนี่ยได้รู้กันเลยว่าปัจจุบัน โฟร์ แบง หายไปไหนกันแน่ แต่เรื่องทั้งหมดครับผมจะกลายมาเป็นความจริงที่เราได้รู้กันอีกครั้ง หลังจากที่ทาง California Finest Steve เนี่ยได้ออกเสื้อ Free โฟร์ Bang และทาง fiixd เองก็จะได้เริ่มมาโปรโมทเสื้อ Merch ที่มีชื่อเขียนว่า Free โฟร์ Bang ครับ ในประโยคที่เขียนว่า Free โฟร์ Bang เสียงในทางฮิปฮอปเขาจะใช้กันเมื่อศิลปินหรือคนเหล่านั้นเนี่ยติดคุกครับหลังจากที่มีการโปรโมทเสื้อตัวนี้มันก็เลยทำให้พวกเราทุกคนมั่นใจกันได้ว่า โฟร์ แบง เนี่ยจะต้องถูกจับติดคุกไปณประเทศญี่ปุ่นณเวลานั้นอย่างแน่นอน แต่ถูกจับด้วยสาเหตุอะไรกันแน่ล่ะ คำถามเนี้ยฮะยังคงเป็นคำถามที่ยังติดตาตึงใจอยู่กับเพื่อนๆหลายๆคน ที่ก็ยังคงสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว โฟร์ แบง เนี่ยเขาติดคุกกันเรื่องอะไรกันแน่ แน่นอนปัจจุบันนี้ที่ โฟร์ แบง ได้กลับมาถึงประเทศไทยแล้ว ทางเราเนี่ยก็ได้พยายามจะไปถามข้อมูล และเอาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุด ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ เรื่องเรื่องราวทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันพอจะเป็นประมาณนี้ฮะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ทาง โฟร์ แบง และทีมงานเนี่ยได้เดินทางไปถึงประเทศญี่ปุ่นพวกเขาเนี่ยถูกตม.จับตรวจ และทางตม.ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้พบสารเสพติดบางประเภทที่ไม่ใช่โคเคน และก็ไม่ใช่เคตามีนฮะ ณ วินาทีนั้นสารเสพติดนี้มีอยู่ในปริมาณที่เรียกได้ว่าถูกพกพาไปแบบไม่ได้ตั้งใจ เหตุการณ์นี้มันก็เลยทำให้ตัว โฟร์ แบง ครับถูกจับอยู่ที่โอซาก้าญี่ปุ่น ก่อนถูกส่งตัวไปที่คุกจริงๆเลยนะ และใช้เวลาอยู่ที่คุกกว่า ยี่สิบ วัน ตลอดเวลาอยู่ที่คุกนั้นฮะ โฟร์ แบง จะได้แอบบอกข้อมูลเรามาว่าข้าวในส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวไก่ทอดหรือไม่ก็เป็นโซบะเย็นให้เรากินกันบวกกับความจริงที่ว่าคนญี่ปุ่นครับเขาจะไม่พูดภาษาอังกฤษกันเลย มันก็เลยทำให้การสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากอย่างมาก และ 4bang เนี่ยจะถูกเรียกถูกคุยก็แค่เฉพาะตอนที่เขาเรียกไปกินข้าวเท่านั้นแหละ แน่นอนครับคุกญี่ปุ่นก็มีการถูกแยกจับไปขังเดี่ยวก่อนจะลงมาส่งตัวผ่านเพื่อนๆเช่นกัน แต่เรื่องพวกนี้เดี๋ยวผมว่าถึงเวลาวันหนึ่งเนี่ย 4bang เขาก็คงจะมาเล่าของเขาเองอะเนาะ แต่ระหว่างที่ 4bang ถูกจับอยู่นั้นครับ ทางแรปเปอร์ที่อยู่ฝั่งไทยไม่ว่าจะเป็น fiixd วัน 1mill และเพื่อนๆของเขาก็ดิ้นรนพยายามหาทนายให้ไปเร่งดำเนินหน้าเอา 4bang เนี่ยออกมาจากคุกให้ได้จนสุดท้ายครับทางญี่ปุ่นไม่ดำเนินหน้าฟ้องแรปเปอร์ 4bang และได้ปล่อยตัว 4bang ออกมาหลังจากที่จำคุกทั้งหมดเป็นเวลา สามสิบเอ็ด วัน 4bang ครับหลังจากที่ติดคุกใหญ่อยู่ก็จะถูกส่งตัวมาที่ตมก่อนที่จะทำการส่งตัวกลับมาที่ประเทศไทยอย่างที่ให้เพื่อนๆได้เห็นกันในปัจจุบันฮะเรียกว่าก็เป็นเรื่องน่ายินดี แล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าก็คงจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนว่าก็อย่าลืมตัวก่อนที่จะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ดูกระเป๋าให้ดีๆว่าลืมพกอะไรติดกระเป๋าไปไว้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ครับในที่สุดเราก็ได้มาพูดความจริงให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วแล้วเพื่อนๆทุกคนรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง Peace.